สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้เปิดโตด้วยดอกไม้งามๆอีกแล้วครับผู้ชม ดอกคูณกำลังบานสะพรั่งนะคะ ต้อนรับเดือนสงกรานต์นะผู้ชม งามคักงามแน่นะคะ ดอกคูณบ้านเฮาในคลิปนี้นะคะ เปิดโตด้วยดอกไม้งามๆแล้วก็จะมาตามตัวเลขแนวทางเด็ดๆ ให้แฟนช่องได้พิจารณากันคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ในคลิปนี้จะมาตามสูตรคำนวณต่องวดของเซียนวาปีปทุมนะคะ สูตรของพ่อเฮางวดที่ผ่านมาปังอีหลีท่านผู้ชม ที่พ่อเฮาจัดชุดเต็มให้เลข 81 มาเต็มๆเนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้เอาตัวเลขกับพ่อเฮาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงหมานงวดที่ผ่านมา ยินดีนำหลายๆเด้อค่ะเด้อยินดีกับคนที่ได้โชคได้หมานนะคะ เลขของพ่อเฮาสูตรคำนวณเพิ่นจะจัดชุดเต็มให้แล้วก็จะเน้นให้หน่อยๆนะผู้ชมในงวดนี้เป็นงวดวันที่ 16 เมษายนนะคะ เดี๋ยว FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮานะคะว่า ในงวดนี้ตัวเลขของพ่อเฮาจะได้เป็นตัวใดแบบใดตรงใจเจ้าของบ่ FC แฟนช่องพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางก็คือแนวทางนะคะ มักชอบก็จังจัดนะคุณผู้ชม ไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮาเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกัน ได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
เออว่าดีนั่นแหละ
ค่ะพ่อเฮานะคะท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้หวยรัฐบาลไทยออกนะคะ นี่คือตัวเลขชุดเต็มของพ่อเฮาเลยท่านผู้ชม ปังอีหลีนะคะ สูตรเซียนวาปีปทุมนะคะ พ่อเฮาจัดชุดเต็มแล้วก็จัดคู่ให้นะพ่อเมื่อวานนี้81มาตรงๆนะพ่อเนาะยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาแล้วก็ยินดีกับพ่อเฮาท่านผู้ชมเซียนวาปีปทุมเพิ่นจัดชุดเต็มแล้วก็ฟันให้เน้นให้แบบนี้นะคะ เสียดายนะพ่อเลข60พ่อเฮาบ่ได้กลับหัวให้เป็น90นะพ่อถ้าแม่นสั้นแตกเทิงบนแตกเทิงล่างเนาะค่ะได้ข่าวว่าพ่อเฮากับหมานยิ้มรับทรัพย์กันไปเต็มๆเทิงเลขน้อยเลขใหญ่แล้วนะผู้ชม
บ่ได้ยินอยู่
โอเค งวดนี้ตามแนวทางต่องวดให้แฟนช่องเลยนะคะสำหรับสูตรเซียนวาปีปทุมนะคะพ่อเฮาเพิ่นว่าฟ้าวปล่อยนะคะคือยืนยันว่าเป็นสูตรของเฮาเองแท้ๆเนาะพ่อเนาะอ้าวเซียนวาปีปทุมนะคะท่านผู้ชม สูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะ งวดนี้เป็นของงวดวันที่ 16 เมษายนนะพ่อ สงกรานต์พอดีนะคะ
เออ16 เมษา
โอเค งวดนี้สูตรคำนวณเซียนวาปีปทุม 16 เมษายนงวดนี้เลขวิ่งเลขแล่นได้ตัวใดเนี่ยค่ะพ่อ จัดเลย
วิ่ง0กับ1นั่นล่ะ
งวดนี้รัฐบาลไทยนะคะ วิ่งไปที่ 0 กับ 1 นะคะ เลขพ่อเฮาบาทที่นี่จับคู่ชุดเต็มค่ะพ่อ
จับคู่มี04 05 06
ค่ะ มี04 05แล้วก็06ค่ะพ่อ
14 15
แล้วก็มี14แล้วก็มี15ค่ะพ่อ
วันนี้ก็มี27 36
27 36ค่ะพ่อ
วันนี้ก็57 37
57แล้วก็37เนาะค่ะ อ้าว
นั่นแหละ
จัดชุดเต็มให้ซ้ำเก่าเนาะพ่อเก้าชุดเก้าหางเนาะ
โอ้สุดนั่นละ
ค่ะ พอเราจะจัดแบบนี้ทุกรอบนะคะเอาเลข3ตัวดิพ่อตัวใดแน่งวดนี้
เลข3ตัวพอบ่ทันได้จับด้วยล่ะบ่ทันพอที่มืออื่นมือฮื้อพุ่นละเดี๋ยวพอสิบอกดอก
โอเคเอ้า
ให้ FC เพิ่นไปหาซื้อลอตเตอรี่ก่อนเนาะนี่ให้สองหางก่อนเด้อ
อ๋อโอเคเดี๋ยวถ้าสั้นเลข3ตัวไว้ถ้าโค้งสุดท้ายหรือว่าพอเฮาฟันธงจังมา ย้ำให้แฟนช่องอีกรอบนึงเนาะพ่อเนาะสำหรับเลข3ตัวเนาะพ่อ เอางวดนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวทวนตัวเลขของพ่อเฮาไปพร้อมๆกันก่อนนะคะสูตรคำนวณพ่อเฮาเนาะท่านผู้ชมจัดชุดเต็มให้เลยสูตรรัฐบาลไทยงวดวันที่16เมษายนงวดนี้มี04 05 06 14 15 26 36 57แล้วก็37ถูกต้องเนาะพ่อ อ้าวที่นี่ถ้าตัวฟันเนาะค่ะพ่อเฮาฟันตัวใดเนี่ยพ่องวดนี้
อัน226บ่มีเด้อล่ะ
36แม่นบ่
มี36 27
2 27แล้วก็36แล้วก็57แล้วก็37ถูกต้องบ่พ่อ
ถูกต้องละ
โอเคที่นี่ก็เอาที่น่าจับตาแล้วเนาะค่ะเน้นเด้อพ่อเน้นตัวใดแน่งวดนี้
เอาให้เพิ่นไปหาจับลอตเตอรี่ก่อนนี่ให้สองตัวก่อนเด้อล่ะเด้อ
ค่ะค่ะเอาจัดเลยพ่อตัวใดเนี่ยตัวเน้นเฮา
เอา14กับ15ไปหาเบิ่งลอตเตอรี่ก่อน
โอ้พอเฮาฟันเลขหนึ่งเนาะค่ะผู้ชม คือ14กับ15เนาะค่ะตัวที่พอเฮาฟันให้เนาะค่ะพิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อพอเฮามักชอบเนาะค่ะเอาพ่อบาทที่นี่ ให้สูตรคำนวณแฟนช่องมาแล้วเมื่อคืนนี้ต่องวดเป็นวันพระใหญ่พ่อ8ค่ำเนาะค่ะพระแรกเนาะพ่อเป็นจังไดฟันดีบ่เฮ็ดตัวเลขแล้วนั่น
เมื่อคืนนี่โอ้ยฝันจำบ่ได้ไม่รู้ฝันบ่มีเหมียวนี่ล่ะ แต่ว่าบ่ฝันน่ะเป็นข้าวๆอยู่นั่นล่ะให้ ฝันต่อเนี่ยบางอีกก่อนแต่ว่าพอนี่ไว้ให้นี่ละสองตัวนี่ละ
โอเคพ่อคือว่าความฝันพ่อบ่ทันมั่นใจเนาะพ่อเนาะแม่นบ่ อ้าวงวดนี้นะคะพ่อเฮาบอกว่าจัด
แม่น
ชุดเต็มแล้วก็ เน้นให้2ชุด2หางให้ไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนถ้าฝันดีฝันเด็ดพอเฮาจะมาฟันธงในโค้งสุดท้ายพร้อมกับเลขชุด3ตัวนะพ่อเนาะอ้าวก็นี่คือเสียงยืนยันของพ่อเฮานำชมเอางวดนี้ก็ขอให้ได้ขอให้มากขอให้แตกปังๆคือเก่าค่ะพ่อขอบพระคุณพ่อหลายๆค่ะที่แบ่งปันแนวทางพ่อสวัสดีค่ะ
เออหวัดดีแม่ล่ะ
ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะได้ยินแล้วนะคะ นี่คือ ชุดเต็มของพ่อเฮานำชมหลังจากงวดที่ผ่านมาเลขพ่อเฮาแตกตรงๆรับทรัพย์กันไปเต็มๆแล้วนะคะ งวดนี้พ่อเฮาจัดชุดเต็มให้คือเก่านำชมสูตรรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่16เมษายน67นำชมงวดนี้เลขวิ่งเลขแลนพ่อเฮาจัดให้มี0กับ1นะคะ จัดคู่ชุดเต็มได้9ชุด9หางนำชมมี04 05 06 14 15 27 36 57แล้วก็37นะคะพอเฮาฟันให้แค่2ชุด2หางเน้นๆคือ14กับ15น้องชมเลข3ตัวนะคะพอเฮาจะมาฟันธงอีกรอบหนึ่งนะคุณผู้ชมในโค้งสุดท้าย พร้อมกับเลขความฝันน้องชมถ้าพอเฮาฝันดีฝันเด็ดฝันเป็นแนวทางตัวเลขนะคะพอเฮากับบ่หวงนะคะเพิ่นจะมาเราให้แฟนช่องเฮาได้พิจารณาคือเก่ารับชมงวดนี้ผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะมักชอบตัวเลขของพ่อเฮานะคะผู้ชม กะแคปหน้าจอไว้ไปจัดซื้อจัดหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะผู้ชมสำหรับงวดวันที่16เมษายน67นี้นะคะ สุดท้ายนะคะผู้ใดได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะก็ขอให้แฟนช่องเฮามีโชคมีชัยโชคโชคมันๆเฮงปังๆกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ